กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่องถวิล ภูศรีอยู่ ทั้งติดตามแล้วก็ครับ ทางท่านที่ยังบ่ท่านได้ติดตามแต่ดูคลิปอยู่ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการ ผลิตรถไถหน้าเดินตามเขาก็มาเป็น นางขับซึ่ง ขั้นนี้ ผมได้ไปรับมาจาก บ้านสามพร้าวเนาะตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหมู่บ้านนี่เนาะผมไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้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 ทราบมาก่อน เพราะว่าผมเหนื่อยไปคนเดียวก็จนมืดมืดครับจนกลับมาก็จนประมาณ เกือบเกือบทุ่มหนึ่งนะครับเนาะจากอุดรเฮา อันนี้เป็นโฟวินอย่างดีนะครับเนาะแต่ เจ้าของเพิ่นว่า ซื้อมาแล้วก็ใส่บ่ได้เนาะครับเนาะก็ที่ได้ มา แก้ไขแล้วก็ ปรับปรุงแต่งเติมแก้ไขตรงที่มันมีอุปสรรค แล้วก็ สิเข้าในสูตรของค่ายถวิล ภูศรีเข้าขั้นตอนต่อไป ตัวนี้เป็น โฟวินสองเผา เรียบร้อยมาแล้วแต่บอสามารถที่ทำงานได้เลยเพิ่นก็ได้ โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ เบิ่งคลิปของเขามาตลอด ว่า ว่างมือใดให้ มาเอาไปแก้ไขให้แน่อ่าก็เป็นเป็นที่สำเร็จแล้วเนาะครับเนาะไปรับมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นเครื่อง เครื่องแซดที่ ร้อยห้าสิบห้าพัดผลนะครับแต่บ่แห้ง ไถบ่ได้ไปบ่ได้ก็ ต้องคอยเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับสำหรับ คันนี้ เป็นสองเผาแต่แต่ก็ เป็นโฟวินมันเป็นมาเป็นโฟวินเลยล่ะแต่ว่าผมที่ได้มาแก้ให้ ไถแล้วก็ที่เป็นจังไดพี่น้องก็โปรดติดตามให้ได้เด้อครับเด้อคันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ท้าทายทางค่ายถวิล ภูศรีเป็นอย่างมากเลย เป็นรถสองเผาเด้อครับเด้อคันนี้สองเผาแท้แน่นอน มันเห็นมากก็โอเค ผมก็สิได้ แก้ไขแล้วก็หลายๆจุดหลายๆบอลน้ำกันก็จน พี่น้องถ้าค่อยเบิ่งคันนี้ ผมบอกพี่บอกน้องได้เลยว่า ผมสีไถในน้ำให้เบิ่งเลยเด้อครับเด้อผมแก่แล้วพอมันเป็นสองเผาผมสีเฮ็ดให้ให้ไถได้นะครับเนาะก็พี่น้องก็คงสี สีติดตามทางค่ายถวิล ภูศรีอยู่ แล้วก็คงสิฮู้การเคลื่อนไหวในการรับรถมาแก้ผมก็ได้ ได้รับมาจาก หลากหลายสถานที่หลากหลาย ผู้เฮ็ดมาแล้วก็มาแก้ก็เป็นที่สำเร็จทุกขั้นแล้วเนาะครับเนาะก็จะ เอาก็จังค่อยสิได้เบิ่งขั้นนี้เป็นสองเผา รู้สึกว่าสิเป็นสมบูรณ์แบบแน่อยู่แต่ว่าก็ไถบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ มันไปไถบ่ได้ การทำงานเพิ่นว่าบ่ได้เลยจักอย่าง ก็ สิปรับปรุงตัวนี้ให้ พี่น้องไถได้แต่รถคันนี้ผม สิย้ำให้พี่น้องว่าติดตามให้ได้อย่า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 ขาดสายตาเพราะว่า อนาคตภายข้างหน้าผมก็สิเฮ็ดเป็นโฟร์วินอยู่เนาะครับเนาะ ผมสิเฮ็ดเป็นโฟร์วินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าเฮ็ดเป็นโฟร์วินแล้วผมยืนยันได้ว่ารถ ไถนาดัดแปลงนี่ คุณภาพสูงสูงอีหลี เพราะว่ามัน มันสิบ่ เป็นสองเพลา ก็จริงแต่ว่าถ้ารวมพลังแล้วมันสิกลายเป็นสามเพลาเปรียบเทียบเป็นสามเพลาเลยเนาะครับเนาะอันนี้แค่สองเพลาแต่ว่าก็สองเพลาอยู่แต่ว่า ล้อหลังทำงานนำกันสองล้อพร้อมกันแล้วก็ล้อหน้าซอยอีกมันสิแห้งอย่างมากเลย สุดยอดอีหลีถ้าหากว่า ทำได้ผมก็สิ ได้เฮ็ดอยู่เด้อครับเด้อผมบอกพี่บอกน้องให้ให้ทราบว่าผมนี่มี มีความคิดและเฟอร์ชันใหม่ว่าผมสิเฮ็ดอยู่สองเพลาแต่ว่า ให้มันเข้าร่องเข้ารอยดีๆเฮาศึกษามาบ่ให้มีปัญหาอีหยัง ในการเฮ็ดสองเพลานี่มันมันมัน มันมันยากมากเลยถ้าหากเฮ็ดบ่ผ่านแล้วก็บ่ต้อง พูดถึงมันใส่บ่ได้เลยเนาะบ่คือเพลาเดียว ซึ่งเพลาเดียวเฮาก็บอกพี่บอกน้องให้ทราบเลยว่าเพลาเดียวเฮาก็ได้รับการตอบรับมาเป็น อย่างสูงเลยสำหรับพี่น้องเนาะผมก็ บ่อยากสิเกินนี่ยังมากมายก็จงคอยติดตามไป เรื่อยๆว่า เฮา อัปเดตไปถึงใดแล้วแต่ว่าสองเพลานี่เฮ็ดแท้แน่นอนนะครับเด้อผมก็ถ้าเบิ่งคันนี้นะครับเนาะถ้าพี่น้องเด้อ ติดตามให้ได้จังไดก็อย่าลืมติดตามให้ได้ทุกขั้นตอนเพราะคันนี้ผมสิ เริ่มจากคันนี้ล่ะผมแก้คันนี้แล้วเรียบร้อยหากว่าเป็นที่สำเร็จ ลุล่วงได้แล้วก็ผมสิ ดำเนินการขั้นต่อไปทันทีเลยสองเพลานะครับเนาะพี่น้องก็ต่อไปนี่ก็คงสิได้ใส่แบบสองเพลาลุยน้ำได้บัก แท้ แท้จริงแล้วแล้วก็เด็ดเดียวจริงๆแต่หากว่าเฮ็ดเป็นสองเพลาได้ผมยอมรับว่าดี ดีกว่าสองเพลาถึง ที่มีอยู่ในท้องตลาดนี่ผมยืนยันได้เลยรถรถตัวนี้นะ หากว่าเฮ็ดสองเพลาขึ้นได้ใส่ตาม ตามความเป็นจริงได้จริงๆคือมีความมาตรฐานนี่ก็โอเคได้เลยเด้อพี่น้องเด้อผมก็สิเว้า ไปยาวแน่เนาะก็อยากให้พี่น้องได้เข้าใจเฮาก็สิเบิ่งกันหลากหลายอย่าง เนาะหลากหลายอย่างที่ว่ามันมันมีปัญหาอีหยัง เฮาก็ศึกษาไปนำ ว่าเป็นหยังมันจะค่อยไถบ่ได้ เดินทางบ่ได้แล้วก็เคลื่อนไหว ซึ่งที่นักแล้วบ่ไปนี่มันเป็นเพราะอีหยังมันมันมันเฮ็ดยากอยู่บ่เนาะครับเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องให้ได้เบิ่งคันนี้ไว้คักๆเลยพี่น้องเบิ่งแต่คันเดียวนี่แหละเพราะว่า ผม สิเฮ็ดเป็นสองเพลา แบบนี้ ขั้นตอนต่อไป เพราะว่าก็คิดไว้นานแล้วแต่หลายปีแล้วแหละ ว่าสิเฮ็ดแต่ว่าก็ มันก็บ่ทันได้มีโอกาสที่ศึกษามากมากสักที่หนึ่งแต่ว่าก็ มี วันเวลาก็พอมีแล้ว พี่น้องสิได้เห็นเวอร์ชันใหม่ของการ ทำงานของค่ายถวิล ภูศรีสิเป็นสองเพลา ยืนยันว่าสิเฮ็ดสองเพลา ในวันข้างหน้าแท้แน่นอน แต่ว่า ในขณะนี้ขอแก้คันนี้ก่อนพี่น้อง ถ้าแก้คันนี้ผ่านคือไถตม ไถตมไถลุยน้ำลุยหยังได้เป็นที่ ประจักษ์สายตาแก่ แฟนๆแล้วพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ยืนยันว่าใส่ได้อีหลีกะ ขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องแหละครับบ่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 ได้เอามาจากไสเอาเสียงจากพี่จากน้องเฮาจาก เอฟ ซี ต่างๆว่า สิ ให้ผมเฮ็ดบ่สองเพลากะจังใดกะเจ้าคอยคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อหากว่าผมแก้แล้วมันเป็นผลสำเร็จหรือ เป็นจังไดนั่นอยากให้ผมมีสองเพลาหรือบ่จังไดนั่นก็จ้องคอยว่ากันมา ตามที่พี่น้อง อยากที่ให้ผมเฮ็ดเนาะผมเฮ็ดเพื่อพี่พี่น้องอยู่แล้วเอาจังไดก็คลิปนี้ก็ผมก็ขอ จบไว้เพียงแต่แค่ ซ้ำนี่สักก่อนเนาะครับเนาะเอาขอกราบสวัสดีครับแฟนๆ